อันนี้เป็นการออกแบบ พระหลวงพ่อเพชรนะของวัดท่าหลวง โดยเซียนไก่เข้ามาให้ทำก็พยายามที่จะ เคารพ รูปแบบกฎเกณฑ์โบราณ คือหลวงพ่อเพชรเนี่ยท่านเป็นพระโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอายุก็เป็นพันๆปี เป็นพระยุคเชียงแสนซึ่งมีรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ใน ยุคสมัยของเขา นี่เวลาผมมาออกแบบเนี่ยผมก็ ต้องเคารพ ความเป็นหลวงพ่อเพชรก็คือ ความค่อมต้ออ้วนล่ำสมบูรณ์แน่น อันเนี้ยเวลาผมมาออกแบบเนี่ยก็ เอาคติวิธีการสร้างฐานชุกชี แบบโบราณซึ่ง ฐานชุกชีก็เปรียบเหมือนกับ เขาพระสุเมรุ ก็มีระดับของชั้น สวรรค์ที่ชั้นต่ำกว่าดาวดึงส์ลงมา มีหิมพานต์ที่โคน เขาพระสุเมรุแล้วก็มีสวรรค์ชั้นต่างๆขึ้นไป แบบ คติโบราณเลยนะมีครุฑมีเทพ ซึ่งในแต่ละชั้นจริงๆในความหมายมันมีอยู่แล้วความหมายในเชิง สถาปัตยกรรม เป็นตัวแทน ของสัญลักษณ์ของภพภูมิต่างๆงั้นรูปหลวงพ่อเพชรอันเนี้ย จะไม่เหมือนหมายถึงว่ารูปท่านเหมือนนะแต่ฐานชุกชีกับการดีไซน์ข้างหลังนี่จะไม่เหมือน ก็คือเราจะสร้างด้วยการเคารพรูป ศิลปะของท่าน แล้วก็เอามา ใช้คติ การ ออกแบบสถาปัตยกรรมฐานชุกชี คตินิยมของไทยพูดอย่างนั้นง่ายๆกว่านะ ส่วน ของจริงหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงเนี่ยด้านหลังก็จะเป็น ซุ้มเหมือนซุ้มแก้วซุ้มเป็นซุ้มคล้ายๆกับพระพุทธชินราชซึ่งผมว่าผมมีความคิดส่วนตัวว่า เราควรจะสร้างอะไรที่มันเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างจะ เคารพหลวงพ่อเพชร ผมก็เลยสร้าง เป็น ธรรมจักร กงล้อที่หมุนเวียนหมุนไปเรื่อยๆไม่มีการย้อนกลับ กับหน้าการซึ่ง หน้าการเนี่ยก็คือ ตัวที่กินเวลาเราไม่สามารถย้อนกลับไปในอดีตได้แต่เรากำลังเดินไปคือการเวลามันกินทุกสรรพสิ่งในโลกเนี่ยมันมีการตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีการหยุด เราอยู่แค่ชื่อประวัติศาสตร์ความดีความชั่วแต่จริงแล้ว ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ผมก็มาประกอบด้านหลัง นะฮะ ก็ผมว่าก็น่าจะเข้ากันดีนะ
ดู
อย่างนี้ต้องใส่ลายให้ครบอย่างนี้ตัวองค์กับตัวฐานลูกชีเนี่ยเสร็จแล้ว จะส่งหล่อแล้วนะ ส่วน ข้างหลังเนี่ยที่ผมเอาความหมายของนาคการกับธรรมจักร มาประกอบเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ มากขึ้นเป็นคำสอนเป็นพระธรรม พระพุทธพระธรรม อยู่ร่วมกัน แต่องค์รวมแล้วคือ unity ความเป็นเอกภาพของ องค์หลวงพ่อเพชรกับ ศิลปะที่เรามาประกอบ